เฮ้ยเฮียเมาส์ลดราคาเมาส์ลดราคาด้วย <gasps> อู้อู้เกอู้เกอู้เกโคตรหมดพ่อ
ฮัลโหล สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Minecraft ismp เดี๋ยวในคลิปนี้นะครับผมผมจะมาสานต่อนะครับอควาเรียมของเราให้มันเสร็จสักที หลังจากที่ทำมาในไลฟ์หลายไลฟ์แล้วนะฮะ ก็จะเป็นไงก็ไปดูกันเลย เริ่มต้นเลยเนี่ยผมคิดว่าเดี๋ยวผมทำฝั่งนี้ก่อนดีกว่านะฮะ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะเล็กเนาะ ก็เราสามารถเติมน้ำไปก่อนได้เลย เดี๋ยวผมจะเติมน้ำตรงนี้ก่อนนะกัน วิธีเติมน้ำก็เติมทีละชั้นนะฮะ ถึงมันจะนานหน่อยแต่ก็ ชัวร์สุดนะฮะ จัดไปเหมือนผมต้องตามหาเจ้าตัว Heart of Sea อีกอันหนึ่งนะเนี่ย เพราะว่าไอ้ Heart of Sea ของเราที่อยู่ตรงนู้นนะครับ มันไม่ถึงตรงนี้นะครับ ซึ่งเราจะจมน้ำตายระหว่างทำงานได้นะ เพราะฉะนั้นผมต้องไปหาเพิ่มซะแล้วล่ะ พูดแล้วก็ไปกันเลย ระหว่างการตามหาผมก็ได้ไปเจอกับดงปะการัง ก็เลยขอแวะสักหน่อย แหมโชคดีจริงๆ ปะการังจะหมดบ้านพอดีเลย จัดไป ไหนๆมันก็เยอะละ เดี๋ยวผม จุดประตูนี้เลยแล้วกัน ดูซิว่ามันจุดได้ไหมเอาละได้เวลาซ่อมประตู Nether ตึม อ่า ตึมตึม ตึม นี่เรียบร้อย เดี๋ยวเอานี่ออกก่อนปึ๊บแบบนี้อ่าฮะ โอเคเหมือนในนี้จะมีที่จุดไฟพอดีสุดยอด ปึ๊มเรียบร้อย เหมือนจะมาโผล่ฟาร์มลุงเบสนะเนี่ย ผมจะทำฟาร์มเขาพังไหมเนี่ย อู้เหมือนเราจะเจอแผนที่เขาให้แล้วนี่แหละสิ่งที่ต้องการ อ่าฮะมาดูกันซิว่าเราจะได้อะไร ตอนนี้ทำไมผมไม่เห็นตัวเองในแผนที่ What ผมมีตัวตนไหมอ๋อผมยืนอยู่นี่หว่าโอเคมันน่าจะอยู่เกาะนี้แหละ ตรงนี้เหรอ อู้เจอแล้ว จิเลตอืมเยี่ยม This is Heart of Sea โอเคเราได้มาอันหนึ่งแล้วน่าจะกลับบ้านได้แล้วมั้งเนี่ย โอเคทุกคนก็ตอนนี้ผมได้เจ้าตัว conduit มาแล้วนะครับตอนนี้ผมคิดว่าน่าจะทำไว้สักตรงนั้นก็น่าจะเท่ดีนะฮะ เดี๋ยวผมลองขึ้นไปดู จะทำเป็นเหมือนแบบ Amethyst Geode นะฮะ เป็นกลมๆ แล้วก็ มี conduit อยู่ข้างในนะครับ เดี๋ยวเราทำตัว conduit ก่อนแล้วกันเนาะ <gasps> จะตายไปเนี่ย เป็นอะไรประมาณนี้ แล้วก็อาจจะมี เป็น sea lantern นะ ตกแต่ง โอเค เอาเป็นแบบนี้ละกันนะฮะ จากนั้นเราก็วางเจ้าตัว conduit เข้าไปปุ๊บแบบนี้ ทีนี้เหลือแค่เติมน้ำ <laughs> นี่คือขั้นตอนที่ยากที่สุด คือตอนนี้ผมยังไม่เติมแบบทั้งแท้งนะ เติมแค่แบบนิดนึง เติมไปแค่ตรงที่มันสนน้อยๆนะฮะ เดี๋ยว เดี๋ยวค่อยเติมให้เต็มเนาะ แต่ตอนนี้มันติดเจ้า conduit นะฮะ ก็เบื้องต้นผมคิดว่าเดี๋ยวจะเอาเป็นกระจกอุดไปก่อนแล้วกันนะ เรียกว่าชั่วคราว เออ แปะเป็นกระจกกันไม่ให้น้ำทะลักแล้วกันเนาะ ปึ๊บ โอเค ทีนี้มันก็จะใช้งานได้เรียบร้อย ปิดข้างบนเพื่อความสวยงามนิดนึง โอเค อ่ะ เอาไว้งี้แหละ เราก็จะได้แบบหายใจตรงนี้ได้โดยที่แบบไม่ตายแล้วนะ สุดยอด จากนั้นผมก็เลือกที่จะทำถ้ำนะครับผม โดยจะเป็นถ้ำแบบเหมือนเป็นซุ้มทางเข้านะครับ โดยก็เริ่มวางหินก่อนนะ แล้วก็เดี๋ยวค่อยตกแต่งทีหลัง เดี๋ยวนะ ตอนนี้มันใช้อะไรทำ mossy ได้นะ
Moss block ไง
มัน craft ได้เหรอครับ
มันทำได้อยู่แล้ว
ขับได้ปะวะ
ทำได้อยู่แล้ว moss block กับ
อ๋ออ๋อเออ
cobble เนี่ย
ใช่ใช่
มันเป็นของเกมเลยใช่ผมขาย
moss block
moss block นะครับ
โอ้ได้เลย เอาละ craft ยังไง
ก็มันก็เหมือนมันก็เหมือนปั๊มหินอะ ฮะก็วางเหมือนเถาวัลย์เลยเถาวัลย์กับหินคู่กันอะอันนี้มันเป็นมอสมอสคู่กันเออ
อ๋อวางคู่กัน เมื่อพี่นุ้ยคุยกับผมเรื่องการเลือกเพลงมาตัดต่อคลิป
กูกดมาแล้วกูเจอใช้เพลงเด็กมึงกูหงุดหงิดมากเลยนะมึงรู้ไหม
ทำไมวะ <laughs> ก็มีแค่นั้นอ่ะ
มันเพลงมันซ้ำกับมึงพวกกูหงุดหงิดเลยแบบไอ้เหี้ยเพลงแล้วมันเป็นเพลงที่ชอบด้วยแบบ
อ๋อก็ว่าชอบอ่ะ
แหม มันชอบก็มันชอบก็โอ้รสนิยมเราไกล
ก็ว่าชอบอ่ะ แสดงว่ารสรสนิยมดีเอง
เออรสนิยมดีอ่ะ
อืมแน่นอน
แหมไอ้
ผมต้องการ mossy จำนวนมากก็เลยซื้อมอสจากหมอบอส จากนั้นลุงเบสก็เรียกให้ไปดูวงจรฟาร์ม Wither Skeleton สามห้าหก อุ้ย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 ชนเสา มาแล้วลุงมันต้องไปทางไหน
อ่ามันจะมีรูโง่ๆข้างบนอยู่
โอ้โหรู้แค่นั้นนะนะลุง โอ้โหก็นึกว่าแบบรูใหญ่
วงจรมันเละอะตอนกล่องที่มันพักเอ้ยมันเต็มอะ
มันมันเละเพราะว่ามันมันติดกัน
เอาต้องทำห่างกันด้วยเหรอ
ก็คือถ้ามันติดกันเงี้ยลุงไฟมันก็จะแบบมันก็จะไปพาดโดนอันนี้ด้วยอะไรเงี้ย ต้องทำให้มันไม่เต็มไม่ก็ต้องวางห่างกัน
ใช่พี่อยากแบบให้มัน
ข้างล่าง
กดปุ่ม
แล้วคันโยกอ่ะ
<laughs> มึนพี่ว่าพี่มึนเล่นตัวตนวะเดี๋ยวฟุกครั้งมองอยู่ไหน
ไหน อะไรมัน ลุงอยู่ไหนเนี่ย
อ๋อวันนี้มันเป็นกระจกเหรอ
อ๋อลุงตกหลุมรักเธอ เดี๋ยว เดี๋ยวอควาเรียมเลี้ยงสลาม เดี๋ยว ยังจะเกิดอีกเลย
อะไรวะ
จามแบบกระดกลิ้น จากนั้นผมก็ทำการตกแต่งเจ้า conduit นะครับผม โดยการทำไปเหมือนมีหินงอกหินย้อยนะครับผมมาจิ้มตรงกลางพอดีเนาะ ก็คือจะเหมือนแบบเป็นแกนพลังอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ ก็ดูเท่ดีนะ จากนั้นก็สร้างปะการังทิพย์นะครับผม เป็นปะการังสีรุ้งที่ทำจากคอนกรีตนะครับ โอ้โห เนียนเชีย ในส่วนตรงที่เป็นลิฟต์นะครับผมก็ได้ทำเป็นเหมือนถ้ำอีกแล้วนะฮะ ก็คือเหมือนหินล้อมรอบลิฟต์นะครับผม แล้วก็ทำพวกเนินที่มันเป็นทรายนะเพิ่มความแบบว่าสมจริงเพิ่มขึ้นนะ จากนั้นก็ไม่มีอะไรมากนะครับผม ก็แค่วางหินตรงที่มันโล่งๆนะครับ มันจะได้ดูแบบมีความเป็นธรรมชาติเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็แก้ตัวหลังคาเพิ่มมอสบนหลังคาบ้างนะฮะ จะได้ไม่ดูโล่งเกินไป
ไปเหี้ยกู
ทีละครั้ง
อุ้ย
ฮะ เรียบร้อยผู้ผู้แรงผู้แรง
no อย่าแกล้งอย่าบูลลี่
โอ้ยไว้ใช่ครับ
<laughs> คนบุลลี่เฮียมันโคตรแรง
สองหลอดอะ
โอยมา
ใครมาวะเฮ้ย
มาแล้ว
ออยอิงไม่ชอบดออิงตีลังกาย่างปิ้งเดินอิงอิงอยู่ริมน้ำ ปิ้งปิ้ง
บทมีปิ๊งปิ๊งด้วยนะ
ตีลังกาย่างปิ้ง
เดินมาอิงอิงเดินริมริมดิ่งดิ่งน้ำอะไรเนี่ย
ตีลิง
ทำไมไม่เหมือนเดิมวะ
The fuck
โอ้ โอ้ my god
ทำอควาเรียมไปสักพักก็เปลี่ยนมาทำเพดานบ้างนะครับผมผมก็ได้ทำการเอาบล็อกมาปิดเพดานนะครับเพื่อให้มันดูสวยงามเนาะแล้วก็ทำไฟเพิ่มนะครับจะได้ไม่ดูโล่งเกินไป สุดท้ายผมก็ทำสิ่งที่น่าจะเสียเวลามากที่สุดในการทำอควาเรียมครั้งนี้นะครับผมนั่นก็คือการเติมน้ำให้เต็มเหมือนเดิมนั่นเองบอกได้เลยว่าเหนื่อยจัดๆอ่าแล้วทุกคนก็ตอนนี้ผมได้ทำการเติมน้ำนะครับในตู้ของเราเรียบร้อยแล้วนะครับมันจะเรียกว่าตู้ก็ไม่ได้เนาะมันยิ่งใหญ่กว่าคำว่าตู้เยอะเลยนะอ่าจากใสๆตอนแรกมันก็จะขุ่นๆนิดนึงนะเพราะมันเป็นน้ำนะฮะนี่สังเกตได้ว่ามีผิวน้ำมีอะไรก็ดูเหมือนดีมั้งนะแต่ตอนนี้รู้สึกว่าปลามันจะปลามันจะยังไม่เกิดละมั้งมันจะมีเกิดบ้างแหละเกิดตามธรรมชาตินะแล้วเดี๋ยวมันก็ despawn ไปเนาะโอเคก็เดี๋ยวผมจะพาทัวร์สักรอบหนึ่งนะก็เริ่มจากตรงนี้นะครับโอเคตรงนี้มันก็จะเป็นเหมือนอยู่ในถ้ำนะผมคิดว่าจะเอามาเลี้ยงเจ้า axolotl นะฮะมันจะได้แบบไม่ไปกินปลาข้างนอกอะเนาะเออเราเอาไว้ตู้ใหญ่ไม่ได้นะครับต้องเอาไว้ตู้เล็กแบบนี้ส่วนเจ้าอันนี้ก็จะเป็นตู้ใหญ่นะครับเป็นตู้เดียวก็คือใส่ปลาทั่วไปนะครับถึงปลาสวยๆงามๆอะไรก็มาใส่ตรงนี้นะฮะจากนั้นตรงนี้นะครับตรงนี้นี่แถบนี้ทั้งแถบเลยนะฮะมันจะเป็นอ่าเป็นตู้พิเศษนะครับนี่มันจะมีไอ้นี่กันอยู่นะครับก็คือเออมันจะไม่ต่อกับตู้ใหญ่นะฮะผมจะเลี้ยงเอาไว้เป็นปลาปักเป้านะครับมันจะได้แบบว่าแบ่งเขาเรียกว่าแบ่งชนิดกันนิดนึงเนาะเดินมาตรงนี้ก็จะมีถ้ำอีกนะฮะตรงนี้ก็จะเลี้ยงเหมือนกันเป็นเอ็กซ์ลอตเหมือนกันนะส่วนบ่อนี้นะครับบ่อนี้ก็จะไม่ต่อกับตรงนู้นนะตรงนี้ก็คือเป็นบ่อเลี้ยงเต่านะครับซึ่งผมวางไข่เต่าไว้แล้วเดี๋ยวพาไปดูก็ถ้ามองตรงนี้ก็จะเห็นนะฮะนี่มันว่ายเล่นอยู่นะฮะ ซึ่งเดี๋ยวผมค่อยพาไปดูในตู้แล้วกันเนาะโอเคเดี๋ยวทีนี้ผมจะพาไปดูลิฟต์นะครับมันก็จะมีลิฟต์ที่เราทำไว้เนาะก็คือขึ้นชั้นสูงสุดนะชั้นสามนี่ ลิฟต์ก็จะทำเป็นสไตล์ถ้ำเหมือนกันนะฮะ นี่ อ่าอันนี้ก็จะเป็น ส่วนของชั้นสามนะครับก็คือเราจะเห็นเป็นผิวน้ำเนาะเออ ก็คือเราจะอยู่สูงนิดนึงผมไม่อยากเติมน้ำให้มันเต็มนะครับเดี๋ยวมันดูแบบมันจะดูซ้ำกันเกินไปเนาะก็เดี๋ยวผมจะทำตรงนี้เพิ่มทรายหน่อยละกันแล้วก็เลี้ยงเต่าด้วยละกันเนาะโอเคก็เดี๋ยวสุดท้ายเรามาดูตรงนี้กันนิดหนึ่งนะฮะก็ตอนแรกที่ผมบอกว่าจะทำเป็นเหมือนต้นไม้อะไรสักอย่างใช่ไหมทะลุกระจกไปนะครับแต่ว่าผมเปลี่ยนเป็นเจ้าปะการังนะครับผมอาจจะสังเกตว่ามี note block นะครับแล้วก็สังเกตอีกทีว่าข้างล่างมี observer นะครับใช่ครับตรงนี้มีวงจรครับผมวงจรนี้จะเป็นวงจรประตูนะครับซึ่งเราสามารถแบบเข้าไปในตู้ได้แบบนี้ แต่ก็คงแบบไม่ได้ใช้อะไรบ่อยนะเอาไว้ว่ายเข้าอย่างนี้ นี่เราก็สามารถเป็นนักประดาน้ำได้นะนี่ว่ายดูปลาดูอะไร พอเข้ามาดูข้างในแล้วมันก็ดูสวยดีนะฮะ ก็ขึ้นมาตรงนี้ได้นะ ก็เดี๋ยวผมว่าจะเอาทรายมาแปะเนาะก็แปะหน่อยแล้วกัน อุ้ยไอ้ทรายพวกนี้เดี๋ยวผมก็จะเอาไข่เต่ามาวางนะครับให้มันเป็นบ้านของเต่าอะเนาะนอกจากนี้เดี๋ยวผมจะเติมพวกแร่นะครับเข้าไปนะในตรงที่มันเติมได้นะฮะ เพิ่มความสมจริงและสวยงามก็ตอนนี้มันมีปลาเกิดแล้วก็พยายามใส่ name tag ให้มันนะฮะ โอเคมันจะได้ไม่เกิดเพิ่มเนาะเจอปลาไอ้เนี่ย <laughs> เจอปลาปักเป้าก็ เอามาใส่อีกตู้หนึ่งเนาะ โอเคเดี๋ยวทีนี้ผมจะเติมพวก dripstone เข้าไปนะครับเพื่อที่มันจะได้แบบเข้ากับธีมเนาะ อ่าดูมีชีวิตชีวาขึ้นมาทันที อันนี้ก็จะเป็นตู้ที่เลี้ยงเต่านะฮะ ค่อนข้างที่จะเงียบเหงา มีไข่ที่ยังไม่นี่ด้วยนะฮะ เดี๋ยวต่อไปที่ผมจะใส่ลงไปในตู้นี้นะครับ นั่นก็คือ ปะการังที่เราไปเก็บมานั่นเอง ไปเก็บมา ก็เราอาจจะหาจุดสวยๆใส่นะฮะ จุดที่มันโล่งๆอย่างอะไรแถวๆนี้อะไรเงี้ย ซึ่งปะการังมันก็มีหลายแบบนะครับ มันจะอารมณ์เหมือนเราทำแคคตัสอะไรพวกนี้กระบองเพชรนะฮะ มันจะยึกยือยึกยือนะฮะ บางบ้างก็กลมบ้างก็อะไรสักอย่างนะ สีฟ้ามันจะอารมณ์เหมือนแบบเป็นฟองน้ำนะครับ ก็อาจจะเป็นแท่งๆนิดนึง โอเค เดี๋ยวต่อไปที่ผมจะใส่ก็น่าจะเป็นพวกอ่าหญ้าใต้ทะเลนะ แล้วก็เคล แล้วก็พวกฟองน้ำนะครับ เราเริ่มจากอะไรก่อนดี ฟองน้ำก่อนแล้วกัน อ่า ฟองน้ำที่ผมหมายถึงก็คือฟองที่มันเป็นแบบเป็นฟองผุดขึ้นมาจากน้ำนะ ซึ่งก็ใช้เป็นเอ่อมุกเดิมนะครับ soul sand นี่แหละ โอเค เราก็เล็งจุดที่มันอยู่ใกล้ๆกระจกนะ มันจะได้เห็นนิดนึง นี่ โอเค โอเค แล้วก็ตอนนี้เราเหลืออีกสองสิ่งนะครับ ที่ผมจะใส่เข้าไปใน อ่า อควาเรียมของเรานะครับ สิ่งแรกก็คือ kelp นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปใส่ kelp ก่อน แล้วก็ สิ่งที่สองก็คือเป็น bone meal นะครับ แปะเพื่อจะเป็นแบบว่าทำให้มันเกิด seagrass เกิดขึ้นนะฮะ ตรงนี้ตอนแรกผมกำหนดไว้เลย คิดไว้ตั้งแต่แรกแล้วว่าตรงนี้จะเป็นแบบป่า kelp อะไรประมาณนี้เนาะ ก็แปะไปเลย เป็นป่า kelp ไปเลย เป็นเหมือนสร้าง biome ในตู้ปลาตัวเองอะไรเงี้ย ดังนั้นเดี๋ยวผมก็แปะเป็นอันนี้ไปเลยแล้วกัน ตรงนี้ก็จะกลายเป็นป่า kelp ขึ้นมาทันที โอเค เสร็จไปหนึ่งโซน ทีนี้ตู้ปลาบ้านเราก็จะดูแบบ โอ้โห รกจะจัด <laughs> ตรงนี้เหมือนจะรกไปหน่อยนะครับ ก็ ค่อยๆแก้ไปอะเนาะ โอเค เดี๋ยวต่อไปผมก็จะเริ่มเอา อ่า พวกปลาที่อยู่ด้านนอกพวกนี้นะครับ นี่ เอาไปปล่อยในตู้เลยแล้วกันนะฮะ ซึ่งวิธีปล่อยก็ ชึบ เราสามารถแปะแบบนี้ได้เลยไหม ปึ๊บ ปึ๊บ ไปเลย มันอยู่ในพื้นที่แคบมานานแล้วนะฮะ ให้มันไป สำรวจโลกกว้างที่เราสร้างให้มันแล้วกัน โอเค ก็เดี๋ยวผมไปเอา Axolotl มาเลี้ยงดีกว่านะฮะ ก็เดี๋ยวขอซื้อสักเจ็ดตัวแล้วกันนะเงี้ยนะ ซื้อ Axolotl เจ็ดตัว เอหก เจ็ดเม็ด โอเค ผมว่าเขาจะมีใส่ถังไว้เต็มเลยนะเนี่ย ดูซิเราได้ซิอะไร เอามาวางบนนี้แล้วกัน ปึ๊บ อุ้ยน้องสีชมพู โอเค ผมก็จะเอาสีน้องสีชมพูไว้ตัวนี้แล้วกันเนาะ โอเค ก็เดี๋ยวก่อนจากกันนะครับ มีอีกสิ่งที่ผมต้องเลี้ยงไว้ให้ได้นะครับผม สิ่งนั้นก็คือ ตึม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  ตึม ฮัลโหล ผมก็ไม่รู้ว่าทำไมต้องสร้างสิ่งนี้นะครับ แต่ว่า ผมอยากให้มันมีแบบว่าผู้พิทักษ์เฝ้าตู้ปลาอะไรเงี้ย ก็ให้มันไปอยู่ด้วยกันสองตัวเลยแล้วกันนะฮะ โชคดีนะเพื่อน โอเคนะครับ ก็สำหรับ อี พี นี้ก็คงมีประมาณนี้นะครับผม แล้วก็สร้างเสร็จเรียบร้อยนะครับผมสำหรับ อ่า อควาเรียมของเรานะครับ ก็เป็นอควาเรียมน่าจะใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยสร้างมานะครับ ในการเล่นเกม Minecraft ตั้งแต่เวอร์ชัน หนึ่งจุดสาม เป็นต้นมาเนาะ โอเค ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมนะครับผม เอาไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
เอาหายไปแล้ว
อัดคลิปอยู่ด้วย
<laughs>